สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับ ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว คอยดูครับ วิชาการหายตัวครับผม โอ้โห หายไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> โอ้ย ดูพุงไอ้อ้วน อ้วนสนุกมากไหมกับการที่มาพังเนี่ย การที่มาพังของเนี่ยอ้วนสนุกมากไหม <laughs> วันนี้โลกสงบสุขครับผม เพราะไม่มีตัวก่อการร้ายสองตัวนั้นมา <laughs> วันนี้เราจะสงบสุขกันใช่ไหมที่ <laughs> ลุกไม่ขึ้นแล้วอ้วนลุกไม่ขึ้นแล้วครับ อ้วนลุกไม่ขึ้นแล้วอ้วนลุกไม่ขึ้นแล้วโอ้ย วันนี้เราจะอารมณ์ดีกันทั้งสองพ่อลูกใช่ไหมครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวป่วนใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับที่ <laughs> เราก็จะเกาพุงกันแล้วก็มีความสุขกันครับผม ไม่มีตัวป่วน เหมือนเช่นเมื่อวาน เมื่อวานนี่แบบโอ้จะพัง คือทั้งประตูทั้งอะไรคือเราจะพังกันหมดอะ เรานอนกันเลยไหมลูก เพราะวันนี้ พ่อรู้สึกว่าเราสงบสุขมาก เหมือนกับโลกนี้มันของเราสองคนครับ <laughs> ดูหน้าตาดูหน้าตา นี่คือวิชาพื้นฐานครับผม เป็นการ หิวแล้วก็งับอากาศ เข้าไปกินครับ เพื่อ เรียกว่าอะไรนะที เพราะว่าเพิ่งกินข้าวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังหิว พ่อไม่ให้กินครับผม ทิก็เลยบอกว่า เราจะงับอากาศ <laughs> เพื่อบรรเทาความหิวที่มีที่ยังไม่เพียงพอ <laughs> โอ้ยอ้วนเอ้ย วัด เทะ อ๋อแล้วก็ จะฝาก บอกเพื่อนๆครับผมว่า ทิกำลังจะมีรายการใหม่ครับ เป็นรายการที่จะออกไป เอ้ย <laughs> เริ่มละเริ่มละเริ่มละ เป็นรายการที่จะออกไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปสัมภาษณ์ เพื่อนๆที่เลี้ยงน้องหมากันครับผมตอนนี้ก็ มีการติดต่อกันไว้ละเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆยังไงลองติดตามดูครับผมว่า เรานัดกันวันไหนนะ ที่ วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ครับ น่าจะ ผมไม่แน่ใจว่าจะตัดต่ออะไรยังไงเสร็จเมื่อไหร่ครับ ก็น่าจะประมาณวันอาทิตย์ไปถ่ายทำครับผม ก็ เรามีพระเอกแล้วเนาะใช่ไหม เป็นแม่โก้เนาะไม่ใช่ที <laughs> ก็ยังไงเพื่อนๆลองติดตามชมกันดูครับผมน่าจะ ถ่ายทำกันวันอาทิตย์ครับ แล้วก็ เป็นไปสัมภาษณ์พวกฟาร์มต่างๆครับ ที่เขา เพาะพันธุ์น้องหมากันครับผม ก็ ตอนแรกก็สองจิตสองใจว่าทิจะไปด้วยไหม แต่ ก็เลยคิดว่านั่นเดี๋ยวจะพาไปด้วย แล้วก็พาไปเจอ อยากจะลองดูว่า พาทิไปเจอน้องหมาคนอื่นแล้วทิโอ้ย โอ้ย คือไปเจอ อ๋อ นั่นมันตีตีนี่ ตีตีก็ลองบอกแหม เล่นกันสนุกเลยนะ ตีเมื่อวานนี้นั้นไล่กัดเรา ตีบอกดูครับ เดี๋ยวพาตีตีเข้ามาไหมลูก ตีตีรออยู่น่ะ อะไรโอ้ หงุดหงิดอะไรบอกไปเจอคนอื่นบ้าง เข้าใจป่ะ ดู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  โอ้ โอ้กล้องพังแล้วกล้องพังแล้ว โอเคโอเคโอเคไม่ไปเจอก็ได้ไม่ไปเจอก็ได้ ค่อยสงบสุขหน่อย โอ้ย ไม่ไปไหนไม่ไปไหนอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละไม่ไปไหนละ <laughs> ดูครับ โอ้ยทำไมวันนี้มันหลั่นลาจริงเนี่ยฮะ ดูครับวันนี้รู้สึกจะมีความสุขเป็นพิเศษครับผม เอาลุกไม่ได้แล้วนะ เอา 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 <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็ น่าจะอัปเดตกันเพียงแค่นี้ครับผมชีวิตลันลามากเลยวันนี้ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีครับผมว่ารายการใหม่ของกะทิจะเป็นยังไงครับผม ก็จะพาไปเจอเพื่อนๆที่ตามฟาร์มต่างๆนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามแล้วกันเนาะ โอเคครับผมที่ไปกันแล้วครับลาเพื่อนๆก่อนแล้ว วันนี้เราลันลาสุดๆเรารีบนอนกันดีกว่าเพราะวันนี้เรามีความสุขมากไม่มีตัวป่วนเนาะพี่เนาะไปแล้วครับผมขอบคุณครับ